สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมเป็นดวงรายเดือนนะคะ ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิป สามารถกด skip ข้ามนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ใต้ description เขียนนาทีเอาไว้ตรงหน้าคลิปอีกต่างหาก YouTube เลื่อนได้นะคะ เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ฟังอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆนะคะ ว่าทำไมต้องเกริ่นเยอะแยะมากมายต้นคลิปจำเป็นจะต้องเกริ่นและต้องบอกเป็นประจำนะคะอันนี้เป็นหลักการของกิ่งฟ้านะคะ ต้องทำแบบนี้นะอ่ะฉะนั้นแต่ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่าอยากฟังชิลๆสบายๆนะคะอ่าไม่ได้รีบร้อนอะไรก็สามารถฟังต่อเนื่องทั้งคลิปของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีที่กิ่งฟ้าแยกแต่ละคลิปนะคะ เป็นประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเป็นสงกรานต์ Days นะคะหรือปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ มันอาจจะแปลกใจตรงที่ว่าทำไมกิ่งฟ้ามาเห็นหน้าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าดวงรายเดือนจะมีแต่มือกับไพ่อะไรเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าก็ขออนุญาตนะคะทำสลับไปสลับมาแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะ แล้วก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะคะ เพื่อที่ตัวกิ่งฟ้าและตัวคุณจะได้ไม่เบื่อนะคะ ในการดูคลิปหรือกิ่งฟ้าในการทำคลิปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าก็อยากจะมาอวยพรในปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกท่านที่ดีกับกิ่งฟ้านะคะ เป็นแฟนช่องที่ดีหรือว่าอาจจะเพิ่งมาติดตามกันใหม่ๆ แล้วก็ดีกับกิ่งฟ้ามากขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความราบรื่นราบเรียบนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ทั้งกายและใจทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะ ขอให้คุณได้รับกำลังใจดีจากคลิปนี้ไปนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นดูตรงนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ถ้าพี่ไพ่หรือกิ่งฟ้าเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าบางคลิปที่จะมีพี่หินเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ให้กับทุกท่านเนี่ยต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไร กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานพี่ไพ่ตามนั้นเลยนะคะ กิ่งฟ้าก็เชื่อว่าคุณจะได้รับกำลังใจข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากกิ่งฟ้าหรือจากพลังงานไพ่กลับไปนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าก็ถือว่าเป็นกำลังใจก่อนบลูทูธผ่าน YouTube ตรงนี้สม่ำเสมอในทุกๆคลิปนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อาจจะอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ บางคนโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับ แต่ถ้าคุณอยากจะให้มันเร็วขึ้นให้มันช้าลงมันทำได้หมดเลย YouTube จะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ กดคลิกเข้าไปเขียนกดตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า สามารถปรับเร็วปรับช้าได้หมดเลยแล้วแต่เรานะคะ เพราะมันจะเป็นคอมเมนต์ส่วนน้อยมากๆค่ะ ที่กิ่งฟ้าแบบต้องบอกเป็นประจำนะคะว่าพูดแบบเร็วเกินไปนู่นนี่เนี่ยคือกิ่งฟ้าต้องแจ้งแบบนี้ว่ากิ่งฟ้าทำคลิปมา ปีนี้เข้าปีที่เก้าแล้วค่ะ แล้วกิ่งฟ้าก็เป็นตัวเองมาโดยตลอดนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะแล้วกิ่งฟ้าสะดวกแล้วก็มันเป็น character มันเป็นแนวทางในการทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเป็นแบบนี้ค่ะกิ่งฟ้าเลยสะดวกใจแบบนี้แล้วก็ถ้าสมมติให้ปรับช้าลงหรือเป็นแบบอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวตนของกิ่งฟ้าแล้วสุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนเดิมฉะนั้น YouTube มันปรับได้ก็ให้ปรับตรงนั้นไปนะคะแต่ถ้าบางคนแบบว่าที่โอเคแบบเนี้ยก็ไม่ต้องปรับแล้วก็ฟังต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่แบบหลายๆท่านแบบยังฟังกิ่งฟ้าต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ใครที่สนับสนุนกิ่งฟ้าทุกช่องทางหรือว่าดีกับกิ่งฟ้ามาโดยตลอดกิ่งฟ้าก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไปเลยนะคะ โอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะอ่ะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู guideline กันก่อนค่ะ Capacity to love Harmony Protection Nurture การบำรุงเลี้ยงดูนะอ่าโดยภาพรวมเป็นยังไงก่อน guideline ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเจาะลึกแต่ละเรื่องเข้าไปนะ เอ่อในพลังงานนะคะก็คือ ในเรื่องคำพูดคำเจรจาในเดือนนี้จริงๆของคุณเด่นมากนะการสื่อสารของคุณค่อนข้างเด่นแต่มันก็จะมีคำเตือนว่าในความเด่นตรงนี้เนี่ยถ้าเราพูดอะไรที่มันเกินจริง หรือว่าพูดอะไรที่มันเป็นไม่ไม่เป็นมงคลเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเท็จอะค่ะเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอะค่ะมันก็จะทำร้ายตัวคุณเองในสักวันอันนี้มันเป็นคำเตือนละกันนะต้องบอกแบบนี้ ไพ่ก็เลยเป็นลักษณะคำว่าถ้าพูดดีก็จะเป็นสีแก่ตัวจ้ะแต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็เข้าตัวคุณเองนะคะให้เรามาระวังเรื่องคำพูดหน่อยละกันแต่โดยภาพรวมอ่ะจะบอกเลยว่าถ้าคุณพูดแล้วเงินทองจะเข้ามาจากวาจาของคุณนั่นแหละนะคะเรื่องการสื่อสารสื่อออนไลน์เป็นได้หมดเลยดีมากๆนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นเรื่องการเดินทางอาจจะเป็นว่าบางคนอาจจะมีการเดินทางไกลเดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศเป็นได้หมดเลยนะคะยิ่งเดินทางแล้วก็หรือว่าชีพจรลงเท้าไปท่องเที่ยวไปทำงานไปเรียนดีทั้งหมดค่ะแต่แนะนำว่าแบบอาจจะไปเช้าเย็นกลับหรือแบบว่าไปค้างคืนอะไรเงี้ยยิ่งดีนะคะแนะนำเลยแล้วก็ตัวคุณนะคะเป็นดวงของคำว่าอุปถัมภ์ค้ำชูที่แท้จริงเลยนะคะในเดือนนี้จะมีแต่คน เมตตาคนรักเรามากๆหรือว่ามีคนอุปถัมภ์เราดีมากๆถ้าเราพบเจอปัญหาอะไรก็อาจจะแบบมีคนคอยให้กำลังใจคอยปลอบใจ คอยให้คำแนะนำแนะแนวเราอะไรเงี้ยค่ะหรือช่วยเหลือเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก็เป็นได้นะคะแล้วคุณเองมีเสน่ห์มากๆในในเดือนนี้อาจจะมีคนมารู้สึกดีมาชอบเราหรือว่าแอบชอบเราแบบลับๆก็ได้อะไรเงี้ยค่ะหรือมาชื่นชมชื่นชอบในความสามารถหรือหมายถึงว่าปลาบปลื้มอาจจะไม่ต้องเชิงในชอบในแบบแบบชู้สาวเลยอะไรเงี้ยแต่มันแบบการปลาบปลื้มการชื่นชมหรือว่าชอบในศักยภาพของเราความสามารถของเรามันทำให้เราแบบดูมีเสน่ห์มากๆแต่อย่าใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตนะคะอันนี้เป็นคำเตือนเลยว่าถ้าเราใช้อารมณ์ในการ ในการตัดสินปัญหาใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตปัญหาเกิดแน่นอนนะคะถ้าเราควบคุมสติแล้วก็ควบคุมในเรื่องสมาธิเราได้กิ่งฟ้าเชื่อเลยนะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณมากๆชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็มีคำเตือนเพิ่มเติมว่าระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะอย่าทำงาน overload อย่าทำงานที่เยอะเกินไปจนกระทั่งภูมิเราตกนะคะหรือบางทีในเรื่องไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงภูมิแพ้อากาศฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยระวังนิดหนึ่งนะคะแต่ช่วงนี้นะคะถ้าอันนี้คืออาจจะ เหมือนเหมือนกึ่งมันไม่เชิงนอกเรื่องเนาะแต่มันก็พูดเพิ่มเติมมานิดนึงแล้วกันไพ่ขึ้นคำว่าหลักเมือง ถ้ากิ่งฟ้าเข้าใจไม่ผิดแต่ละจังหวัดหรือไม่แน่ใจทุกจังหวัดหรือเปล่านะถ้าถ้ากิ่งฟ้าพูดผิดต้องขออภัยนะอย่างถ้าอย่างกรุงเทพอะค่ะคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตรงวัดพระแก้วไปไหว้หน่อยก็ดีนะคะไปไหว้หน่อยก็ดีแต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้คุณจะมี connection เพิ่ม เราก็จะมีความมั่นคงคุณอาจจะได้พบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะแปลว่ามีงานที่เป็นงานรับจ็อบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นอ่าเป็นได้หมดเลยนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นฟื้นฟูดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นหรือว่าสิ่งต่างๆถ้าที่ผ่านมารู้สึกว่ามันไม่โอเคในเดือนนี้กำลังจะดีขึ้นเป็นต้นไปนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากมากๆจริงๆนะราศีพิจิกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นไงบ้าง The Death ขึ้นมานะคะ อ่าดีค่ะโอเค Tower เป็นการจบลงจากสิ่งเดิมและเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่แท้จริงจริงแบบดีมากๆจริงๆอย่าอย่าแปลในทางที่ดีบางคนกลัวไพ่ Tower มากคุณต้องดูด้วยค่ะว่าพลังงานมันประกอบกับอะไรแล้วกิ่งฟ้าเป็นคนทำนายนะคะ Ace of Pentacles ถ้าคุณมองอะไรในแง่แง่แง่ร้ายแง่ไม่ดีมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคิดนั่นแหละนะคะอย่าไปคิดแบบนั้นนะ Page of Swords Nine of Cups Nine of Pentacles The Hermit Five of Cups Queen of Swords Six of Cups ในเรื่องการทำงานของคุณนะคะเออมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรใหม่ๆหรือมีโอกาสที่คือเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะดูเรื่องเจาะลึกในเรื่องการเงินให้อยู่แล้วเนาะแต่งานของคุณน่ะมันมาพร้อมเงินคือบางคนอาจจะยิ่งทำงานมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้เงินมากเท่านั้น เหนื่อยมากเท่าไหร่อ่ะพูดตรงๆเหนื่อยมากเท่าไหร่เงินก็จะเข้ามามากเท่านั้นก็จะเป็นเช่นนั้นแหละนะคะ งานของคุณเนี่ยมันจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่ไพ่ขึ้นแต่คน back up จริงๆดีนะคะ connection เพิ่มขึ้นจริงๆด้วยอาจจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นอีกระดับหนึ่งแล้วก็ ในเรื่องเนื้องานคุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมหรือเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มในเชิงคำว่าบางคนอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาที่เราแบบเอ้ยไม่เคยรู้เรื่องเนื้องานอันนี้มาก่อนเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแต่ช่วงนี้การทำงานของคุณต้องบุกต้องลุยเยอะเหมือนกันอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่มันดีสำหรับตัวคุณนะคะไม่เสียแรงเปล่านะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสต้องกลับไปทำอะไรแนวลักษณะงานเดิมหรือว่ามีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาหรือบางคนอาจจะบอกมีเจ้านายเก่าชวนเราไปทำงานมีคนรู้จัก เก่าชวนไปทำงาน หรืออาจจะมีงานเก่าๆที่เราเองอาจจะต้องมาสะสางอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ หรือทำต่อจากผู้อื่นนะคะ บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานตำแหน่งหน้าที่แผนกสาขา แต่บางคนอาจจะบอกว่ามีงานโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือเราต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนโปรเจกต์หรือว่าเปลี่ยนการทำงานเป็นได้หมดเลย แต่การทำงานของคุณไพ่ใบเดียวจบเลยนะคะ คือฟ้าเปิดดวงเปิดทาง การงานของคุณดวงขึ้นมันมากมากๆเลยนะคะสำหรับราศีพิจิกถือว่าดีค่ะ แต่ให้เรามาระวังคนที่อายุงานน้อยกว่าเรานิดนึง ระวังการมีปัญหาเรื่องคำพูด อันนี้คือเตือนไว้เลยนะคะ กิ่งฟ้าถึงเตือนเรื่องคำพูดของคุณตั้งแต่ต้น มันแปลว่าระวังคนที่อายุงานน้อยกว่า ไม่จำเป็นว่าเขาต้องอายุน้อยกว่าเราเสมอไป แต่เขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราก็ได้ อ่า หรือว่าเขาเองอาจจะอยู่ภายใต้การดูแลของเรา สมมติเราเป็นเจ้านายเขาอาจจะเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยค่ะ ต้องระวังอ่าอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ ที่มันอาจจะทำให้เราปวดหัวนิดนึงที่เราต้องแก้ไขให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่บางทีถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกับใคร เหมือนบอกว่าเรามีแบบทำงานคนเดียวหรืออะไรเงี้ย มันก็จะแปลได้เหมือนกันว่าเราเองอาจจะต้องแก้ไขงานอยู่บ้าง หรือว่าต้องปรับปรุงในเรื่องเนื้องานของเราอยู่บ้างอ่าเป็นได้หมดเลย แต่ก็ถือว่าเป็นการการแบบเขาเรียกว่าคนเรามันจะเอาชีวิตราบรื่นราบเรียบทุกอย่างไม่ได้ แต่มันอาจจะมีอุปสรรคเขาเรียกว่าเล็กน้อย เป็นบททดสอบเล็กน้อยจริงๆที่จะเข้ามาไม่ต้องกลัวนะคะะเรามาดูต่อนะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาเป็นยังไงบ้างนะคะ การเรียนบางท่านอาจจะแปลว่าต้องอ่านหลายๆรอบต้องทบทวนหลายๆรอบ หรือว่าจะต้องลองใหม่ทำใหม่สอบใหม่ก็เป็นได้ไม่ต้องกลัวนะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยทำไม่ได้เฟลอ่าหรือสอบตกอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ ความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยอย่าเพิ่งท้อถอยแล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจผ่าน YouTube ตรงนี้ไปเลยคุณทำได้นะคะ แต่แค่ว่าอาจจะต้องกลับมาทบทวนกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องเดินทางไกลเพื่อไปเรียนเป็นได้เหมือนกัน อาจจะข้ามจังหวัดหรือข้ามประเทศ ถ้าจะไปเรียนต่อต่างประเทศเรียนได้ เรียนภาษาเพิ่มเติมเรียนได้ เรียนบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อในงานอดิเรกเรียนได้ถ้าเรามีเวลา หรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองถ้าสมมติว่าบางคนนะอยากจะเรียนขับรถ หรือเรียนแบบขี่ม้า หรือว่าไปเรียนอะไรที่เป็นงานอดิเรกที่เราไม่เคยเรียนมาก่อน อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ถ้ามีเวลาก็สามารถเรียนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรียนเพราะว่าเราต้องเอามาต่อยอด คืออ่าต่อมหาลัย หรือเรียนเพื่อเอาไปสอบอ่าหรือว่าอยากได้ปริญญาอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่าจะต้องเพียรพยายามเยอะกว่าปกติเท่านั้นเองนะคะ ใช้เวลากับมันเยอะกว่าปกติ แล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ในเรื่องการเรียน เรามาดูเรื่องการเงินนะคะ The Moon ขึ้นมาอ่า Eight of Swords Four of Pentacles King of Wands Knight of Cups King of Cups Knight of Wands Nine of Wands Six of Pentacles การเงินของคุณนะคะ คือเดือนนี้นะคะเขาเตือนไว้เลยว่าอย่าซื้ออะไรที่เป็นกิเลสเยอะจนเกินไประวังในเรื่องการใช้จ่ายตังค์นิดนึง ถามว่าหาเงินได้เยอะไหมไพ่ขึ้นว่าหาเงินได้ดี เผลอๆถ้าเราแบบตั้งใจจริงๆอ่ะมีโอกาสที่จะได้เงินเก็บ คือถ้าเราซื้อเงินแบบสมมติลงทุนเปรียบเปรียบเปรยเนาะซื้อทอง แล้วก็อนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาเอามาขายอะไรเงี้ยก็ได้ ถ้าซื้อของที่จำเป็น หรือซื้อของที่มันมีมูลค่าแล้วเอามาขายต่อ หรือว่าอัพกำไรได้ในอนาคตอะค่ะก็แนะนำแต่ช่วงนี้เตือนนิดนึงว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับสิ่งที่ไม่ไม่ไม่จำเป็น เพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าบางคนอาจจะเอฟเก่ง <laughs> ออนไลน์อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีกิเลสอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่ถ้ามันเป็นความจำเป็นที่จะต้องซื้อมาสมมตินะเป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะซื้อมาสูงมากๆ ถ้ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นซื้อไปเถอะ แต่ถ้ามันไม่จำเป็นของที่เราแบบกระจุกกระจิกมีอยู่แล้ว แต่มันแบบ มันไม่จำเป็นในช่วงเดือนนี้ละเว้นไปก่อน เพราะว่าคุณมีโอกาสใช้เงินฟุ่มเฟือยมากๆในเดือนนี้คือเตือนให้ระวังนะ แต่ถ้าเราเองตั้งใจทำมาหากินหาเงินได้เยอะ ถ้าเราบอกเราใช้เงินเก่ง แต่หาเงินได้เก่งไพ่ขึ้นเศรษฐี เราจะเป็นเศรษฐีไปด้วยกันนะจ๊ะ ฉะนั้นแปลว่าอะไรเงินจะจริงๆอ่ะเข้ามาดีแต่แค่แค่ว่าอย่าไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็อย่าไปให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อย่าไปคลิกลิงก์แปลกอย่าให้พี่มิจจี้หรืออีมิจฉาชีพเนี่ยมันหลอกเราได้นะจ๊ะระวังเท่านั้นเองถ้าเราระวังตัวก็ไม่เกิดขึ้น แล้วก็ระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายตังค์ถ้าเราระวังดีๆ เงินเข้ามาดีเพราะจริงๆไพ่มันขึ้นว่าคุณเก็บเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะแบบเอาเงินเอาไปลงทุนอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นดีกว่า หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบสามารถต่อยอดได้บางคนอาจจะเอาเงินนะคะเพื่อเอาไป ในเชิงคำว่า ลงทุนในธนาคารอย่างกิ่งฟ้าค่ะคือกิ่งฟ้าจะให้คุณแม่ดูแลเรื่องเรื่องการเงินเนาะอ่าเพราะว่ากิ่งฟ้าเองก็ใช้เงินเก่งใช้ย่อยอันนี้พูดเลยนะคะรู้ตัวเองเรารู้ตัวเราต้องอยู่เหนือดวงค่ะคือกิ่งฟ้าจะให้คุณแม่ไปฝากธนาคารแบบฝากแบบสมมติปีหนึ่งสองปีอะไรเงี้ยแล้วถอนออกเราก็จะได้ดอกเบี้ยมาเลยอ่ามันแล้วแต่ธนาคารแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละธนาคารคุณก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันแนะนำนะคะเหมือนฝากบางคนอาจจะฝากสิบปีแล้วอีกสิบห้าปีได้คืนอะไรเงี้ยก็มีเยอะค่ะมันหรือว่าจะซื้อเงินแบบพวกประกันประกันสุขภาพประกันต่างๆอะไรเงี้ยอ่าประกันชีวิตเป็นต้นอะไรเงี้ยก็ได้ลงทุนไปกับอะไรที่มันแบบ สามารถเก็บแล้วใช้ในอนาคตก็ได้นะคะพวกพวกการออมตังอะแนะนำเดือนนี้เริ่มต้นได้แล้วนะจ๊ะเพราะไพ่มันขึ้นว่าการออมตังนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าบางทีอาจจะแปลว่ามีมีโอกาสที่ไอ้นู่นเสียไอ้นี่พังต้องใช้เงินไปกับการซ่อมแซมต่างๆอยู่บ้างนะคะประมาณนี้แล้วก็บางคนอาจจะบอกว่ามีสรรพสัตว์เลี้ยงบุตรลูกอ่ะเป็นคนอ่ะหรือว่าสรรพสัตว์เลี้ยงหมดเงินไปกับตรงจุดนั้นเยอะเหมือนกัน <laughs> ถ้ามันจำเป็นก็ต้องหมดละจ้ะแต่อย่าหมดไปกับอะไรที่แบบกิเลสเยอะเกินไปอ่ะมันมีอยู่แล้วซื้อมาอีกเนี้ย <laughs> นะคะอ่ามันไม่จำเป็นสำหรับคนโสดค่ะเรามาดูเรื่องความรักโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้าง Ten of Pentacles The Star มีเสน่ห์บอกเลยว่าเดือนนี้มีเสน่ห์ Queen Queen of Wands มีมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆหรือว่ามีโอกาสที่จะ มันจะเป็นได้สองกรณีเตือนนะระวังคนที่มีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาในชีวิตระวังทำยังไงคะดูคนนานๆนิดนึงพูดคุยกับเขาบ่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะรู้ไต่เขาเองแหละนะคะแต่อีกมุมนึงก็จะแปลได้เหมือนกันว่ามีคนที่จะสร้างแบบอยากพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเองมีเสน่ห์มากๆอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนหรือว่าอาจจะมี option มี choice เข้ามาอย่างน้อยหนึ่งคนอ่ะอ่าเข้ามาแต่ก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าเราเปิดโอกาสให้คนเข้ามาหรือไม่ถ้าเราเองยังไม่ได้อยากมีใครก็ยังไม่ต้องมีแต่ถ้าพร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่ดีๆสูงมากๆดูคนนานๆนิดนึงไม่ต้องรีบร้อนสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมไพ่ยังขึ้นว่ายังโคลงเคลงในเรื่องความรู้สึกอยู่เลยมันแปลว่ายังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจยังอยากคุยต่อไปเรื่อยๆอยู่นะคะฉะนั้นยังคงความไม่ชัดเจนหรือมันอาจจะแปลว่าเดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้างหรือว่ามันอาจจะแปลว่ามันยังไม่มั่นใจนะคะเหมือนอาจจะถ้าถ้าเริ่มจากการคุยกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกิ่งฟ้ามองว่าพัฒนากันได้สูงค่ะแต่ถ้าแบบว่าคุยจีบรุกกันหรือว่าแบบแบบเขาเรียกว่า เอ่อไม่ไม่ได้มีความจริงจังหรือจริงใจจริงกิ่งฟ้ามองว่าคุณสัมผัสได้ค่ะถ้าเราต้องการความสัมพันธ์ที่มันยาวนานนะคะคือเราจะรู้สึกได้กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณมีเซนส์ส่วนตัวอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอย่าหลอกตัวเองแค่นั้นพอใช้เซนส์แล้วก็ประกอบกับหลักเหตุผลและความเป็นจริงกับสิ่งที่เราเห็นตรงหน้าหรือสิ่งที่เราหรือคนที่เราคุยอยู่ตรงนั้นอะว่าจริงใจกับเราจริงๆไหมถ้าไม่ออกจากตรงนั้นเลยนะคะยังไม่ทันได้คบกันดีแล้วนะคะออกจากตรงนั้นเลยเดินหน้าต่อคุยกับคนใหม่ๆดีกว่าแต่ถ้าเราคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าบางคนกำลังกินเด็กอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์สูงมากๆค่ะ <laughs> หรือคนคนนั้นอาจจะอายุแบบพอๆกับเราหรือมากกว่าเราแต่หน้าเขาเด็กมากหรือดูแลตัวเองดีมันจะเป็นลักษณะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นไปต่อได้ สำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Wands The Wheel of Fortune Three of Wands Eight of Wands ช่วงนี้แค่เรามาระวังเรื่องการทะเลาะนิดหน่อยต้องเรียกว่าบางทีเป็นการทะเลาะจากปัจจัยอื่นหรือบุคคลอื่นมันทำให้ตัวคุณกับตัวแฟนทะเลาะกันได้แต่มันสามารถที่จะจบลงได้ปัญหาเดี๋ยวมันก็จบลงมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาต้นเดือนเท่านั้นว่าอาจจะมีปัญหามีมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ผิดใจกันอยู่เล็กน้อยแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันแก้ไขได้ถ้าคุณรักกันจริงๆอ่ะค่อยๆคุยกันค่อยๆแบบว่าพูดกันเพราะว่าไพ่ขึ้นเสน่ห์ทางวาจามันแปลว่าถ้าพูดก็จะจบ หรือว่าขอโทษกันคือการที่เป็นคู่รักกันไม่ใช่คนแข่งขันกันนะคะไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแข่งว่าใครจะแบบ ใครชนะในการทะเลาะกันครั้งนี้อย่าอีโก้สูงใส่กันไม่มีอะไรดีค่ะมีแต่พังกับพัง นะคะถ้ารักกันจริงค่อยๆปรับตัวกันแล้วก็บางทีมันอาจจะมีปัญหามันปรับตัวกันมามาโดยตลอดแหละแต่มันอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยที่แบบว่า อาจจะมีบททดสอบเข้ามาแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นเพราะไพ่ขึ้นว่าจริงๆก็ยังไปกันต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าอีกอีกทางนึงแนะนำเลยนะไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะอาจจะแบบไปเช้าเย็นกลับหรือว่าอาจจะแปลว่าไปค้างคืนกันเลยอะไรเงี้ยมันจะช่วยช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างดีมากค่ะปกติดีมากๆนะคะ จริงๆสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอะมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายสามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้อ่าโอเค ถือว่าดีค่ะสำหรับคนที่แต่งงานด้วยนะอืมเรามาดูสำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Pentacles ระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะ หรือว่าในเรื่องอาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนอันตรายนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ The Hierophant ระวังเรื่องภูมิแพ้โรคผิวหนังอาการผื่นผื่นแพ้คันหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นแพ้อากาศต่างๆนะคะ แล้วก็ระวังโรคเก่าจะกลับคืนมานะคะโรคจากกรรมกรรมกรรมคือพฤติกรรมค่ะ อย่างเช่นสมมติเราอาจจะเคยเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วรักษาหายแล้ว ตอนนี้กลับมาเป็นอีกเพราะเรากลับไปทำพฤติกรรมเดิมๆหรือว่ามันเกิดจากสภาพอากาศ เคยเป็นภูมิแพ้แล้วก็อาการดีขึ้นหรือหายแล้วอะไรเงี้ยก็กลับมาเป็นอีกเพราะสภาพอากาศ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องมีเกราะกำบังภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงก็คือดูแลสุขภาพออกกำลังกายบ้างหรือว่าทานอาหารเสริมบ้าง หรือว่านอนหลับให้เพียงพอ หรือทานทานน้ำดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ ระวังนิดนึงโดยเฉพาะเลยนะ อย่างที่กิ่งฟ้าบอกบ้านหมุนปวดหัวปวดศีรษะไมเกรน มันอาจจะแปลว่าร้อนในได้ด้วย หรือว่าอาการที่แบบบางทีมันปวดหัวตึบๆอะค่ะถ้ามันปวดหัวมันต้องทานยานะคะทานยานิดนึงนะคะ หรือว่านอนพักสักหน่อยหนึ่งนะคะ ระวังพวกความดันด้วยเช่นเดียวกันนะโอเคสำหรับในเรื่องของ การทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมบางคนอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ใครที่ดีกับเรากิ่งฟ้าถือว่าเป็นพระในบ้านอย่าลืมปฏิบัติดีกับพวกเขาด้วยนะคะแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอนะกิ่งฟ้าเข้าใจแต่ละคนเจอ เหตุการณ์หรือสถานการณ์ไม่เหมือนกันกิ่งฟ้าก็บอกเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวจงทำในสิ่งที่เราไม่เดือดร้อนอ่าแล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณรู้ อะไรควรทำไม่ควรทำแหละจงทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นจบเลยนะคะถ้าใครดีกับเราแค่ดีกับเท่านั้นเองถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญนะคะคือทำได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วกิ่งฟ้าไม่ได้จำกัดนะแต่อันนี้เราจะเปิดเพิ่มเฉยๆว่าเดือนนี้ทำบุญกับอะไรแล้วจะยิ่งดีไพ่ขึ้นทำบุญเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟของแบบวัดอ่าหรือว่าบริจาคน้ำเครื่องดื่มนะคะให้กับเข้าวัดก็ได้แต่จริงๆอ่ะให้กับคนยากไร้ก็ดีนะคะเน้นเป็นของกินของบริโภคก็ได้แต่จริงๆอะค่ะหลักๆคือน้ำหรือว่าน้ำปานะสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมก็ได้หรือแบบไปบวชอะไรเงี้ยค่ะอ่าหรือว่าบริจาคในในแบบ พวกให้กับสรรพสัตว์หรือมูลนิธิช้างก็ได้นะคะเป็นเงินก็ได้อะไรเงี้ยโอนเงินไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยจะยิ่งดีนะคะอีกมุมนึงจะบอกว่า พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายอาจจะเป็นพวกหมาแมวจรซื้ออาหารไปบริจาคก็ได้เน้นของกินของบริโภคหรือถ้าใครจะปล่อยปลาปล่อยได้แต่ฟังก่อนนะคะการปล่อยปลาหรือว่าปล่อยกบหรือปล่อยหอยขมศึกษาดูดีๆว่าที่ไหนปล่อยได้ที่ไหนปล่อยไม่ได้ นะคะแล้วก็ปลาชนิดนี้ปล่อยแล้วทำลายระบบนิเวศหรือเปล่าไม่ใช่ปล่อยบุญแต่ได้บาปไม่เอานะคะไปศึกษากูดีๆก่อนเพราะว่าอย่างกิ่งฟ้าจะปล่อยปลาอะไรกิ่งฟ้าจะดูก่อนเลยว่าปลาชนิดนี้ทำลายระบบนิเวศหรือเปล่า หรือว่าปลาชนิดนี้เอ่อมันปล่อยที่นี่ได้ไหมหรืออย่างเช่นบางคนจะไปปล่อยกบแต่ไปปล่อยแม่น้ำใหญ่ๆมันว่ายน้ำจนตายไม่เอานะคะฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากจะบอกว่าคุณต้องศึกษาดีๆนะคะในเรื่องการปล่อยเหล่านี้ถ้าไม่นั่นไม่เช่นนั้นก็คือทำสิ่งแรกที่กิ่งฟ้าเพิ่งกล่าวไปนะคะอ่าประมาณนี้แล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตาด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก เก้าถึงสามสิบ จบได้แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยนะคะวันละ วันละ สามถึงแปด นาทีจะดีมากๆสำหรับคุณราศีพิจิกใครทำคนนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้าใครเองเอ่อไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิการฟังฟังเพลงปรับสมาธิการโยคะออกกำลังกาย social detox ละจากสื่อออนไลน์บ้างไปทำอย่างอื่นนะคะหรือว่าอ่านหนังสือวาดรูประบายสีมันก็สามารถทำให้เกิดสมาธิได้ฉะนั้นหา way ในการทำให้เกิดสมาธิของคุณให้เจอราศีพิจิกถ้าคุณเองรู้ตัวว่าบางทีเราสติแตกง่ายหรือว่าเราเครียดง่ายหรือว่ารู้ตัวว่าบางทีอารมณ์เราสวิงง่ายถ้าคุณเป็นแต่ถ้าเราบอกว่าฉันไม่ได้เป็นเลยฉันควบคุมสติควบคุมอารมณ์ได้เราเป็นมนุษย์เหนือดวงกิ่งฟ้าดีใจด้วยนะคะว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงแต่ ถ้าใครที่กำลังเป็นในเรื่องอารมณ์สภาวะต่างๆต้องตั้งจิตเป็นสมาธิให้ได้ไม่มีใครแก้ไขได้นอกจากตัวคุณเองนะคะสำคัญมากๆเพราะว่าจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าบางทีเราแบบจิตหลุดสติหลุด สิ่งต่างๆในวันนั้นมันก็จะแย่ไปหมดนะคะฉะนั้นจิตของเราเป็นการ control ทุกอย่างในวันนั้นๆถ้าวันนั้น happy หลั่นล้าชีวิตก็จะดีนะคะคุณทำยังไงหรือว่าคุณส่งพลังงานยังไงออกไปคุณจะได้สิ่งนั้นกลับมานะคะแต่กิ่งฟ้าเข้าใจค่ะทุกวันไม่สามารถจะเป็นวันที่เราแบบ happy หลั่นล้าตลอดเวลาได้มันก็จะมีวันที่แบบไม่โอเคเบื่อบ้างหม่นหมอง burnout บ้างอะไรเงี้ยแต่อย่าให้อารมณ์มาควบคุมจิตเราอย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผลสมองอยู่นี่สติอยู่นี่ใช้ให้มันอยู่เหนือทุกอย่างนะคะแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั่นคือสัจธรรมของชีวิตให้ท่องเข้าไว้นะคะขอให้ทุกท่านพบเจอสิ่งดีๆนะคะถ้าอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนให้คุณระมัดระวังจากพี่ไพ่ก็ขอให้คุณระมัดระวังด้วยละกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมากๆนะคะขอให้ชาวราศีพิจิกพบเจอแต่ความมงคลในชีวิตค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าก็จะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้สำหรับท่านใดที่อยากสนับสนุนอีกแบบนึงก็คือกด Store หรือว่าร้านค้าในช่องของ YouTube กิ่งฟ้าได้นะคะกิ่งฟ้าก็จะมีปักตะกร้ากิ่งฟ้าก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าขนมเล็กๆน้อยๆมากๆนะคะนำมาต่อยอดหรือพัฒนาช่องในการทำต่อไปนั่นเองนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ